สวัสดีค่ะ มาเจอกับสาวออนพารวย channel อีกแล้วค่ะ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันแนวทางฮานอยมัดรวมสามนอยอีกเช่นเคยนะคะพี่น้อง ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนจะไปรับชมรับฟังสาวออนก็กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มามอบให้กับสาวออนพารวยนะคะ ก่อนจะไปฟังแนวทางสาวออนก็ขอเอ่อเตือนนิดนึงนะคะ ตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดชมเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะคะพี่น้อง เอ่อก่อนจะไปชมแนวทางของวันที่ ยี่สิบแปด เรามาสรุปแนวทางของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันก่อนนะคะ พี่น้องที่สาวโอนได้ให้ไปเนาะ แนวทางก็ พิเศษออก สาม ศูนย์ศูนย์ พี่น้อง สามศูนย์ศูนย์ โอ้ยมาศูนย์คักศูนย์แน่เนาะพี่น้องเนาะ พิเศษออกศูนย์เอ่อสามศูนย์ศูนย์บนเนาะพี่น้องของสาวโอนก็หลุดไปนะคะ ไม่มีศูนย์เนาะสามตัวก็หลุดนะคะหกศูนย์ล่างก็หลุดนะคะ พิเศษหลุด ส่วน เอ่อปกติสามเจ็ดหนึ่งพี่น้องมาตัวเด่นนะคะ บอกแล้วว่าตัวเด่นของสาวออนเข้าเกือบทุกวันนะคะ พี่น้องเด่น เจ็ดหนึ่งมาแล้วมาอีกเนาะพี่น้องเนาะเมื่อวานนี้ก็มาแล้ว ส่วนปกติหลุดนะคะเจ็ดหนึ่งไม่มีตัวตัวที่สาวออนเจาะพลาดนะคะ พี่น้องมาอยู่ตัวเด่นเนาะ เจาะหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งแปดหนึ่งหก ข้ามไม่มีหนึ่งเจ็ดพี่น้อง หลุดนะคะ ส่วน ซี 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 ก็หลุดนะคะไม่มีเนาะ วี ไอ พี ออก แปดศูนย์หนึ่งพี่น้องมาอีกแล้วตัวเด่นนี่บอกแล้วถ้าใครวิ่งลูดนี่เต็มเต็ม หนึ่งมาสองนอยแล้วเนี่ยนอยปกติแล้วก็นอย วี ไอ พี ถ้าใครวิ่งลูดก็เต็มเต็มนะพี่น้องเนาะสายลูดสายวิ่ง เจาะไม่เข้าค่ะพี่น้องโอ้ยเสียดาย เป็นจังไดเนาะคือเจาะบ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะเป็นที่น่าเสียดายอีกแล้วพี่น้องเข้าแต่ตัวเด่นเนาะเข้าตัวเด่นตัวเด่น ศูนย์หนึ่งบ่มีเนาะพี่น้องหลุดนะคะหลุดสามตัวก็หลุดหกเจ็ดหกเจ็ดก็หลุดนะคะพี่น้องกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่น้องหลุดหลุดเข้าแต่ตัวเด่นเนาะแต่ถ้าสายหลุดสายวิ่งก็ยินดีด้วยนะคะพี่น้องส่วนตัวเจาะ เจาะไม่เข้านะคะพี่น้องมีหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งแปดหนึ่งหก ออกเจ็ดหนึ่งแล้วก็ศูนย์หนึ่งเนาะมาแค่ตัวเด่นเนาะพี่น้องเดี๋ยวตามกันต่อค่ะพี่น้องต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะเจาะไม่เข้าเนาะ มางวดนี้เอาใหม่ค่ะพี่น้องลองดูใหม่ งวดนี้ตัวเด่นที่สาวออนจะเจาะให้นะคะพี่น้องตัวเด่นตัวเด่น เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะพี่น้องตัวเด่นที่สาวออนจะให้นะคะ ยังชอบหกอยู่นะคะพี่น้องฮานอยวันที่ยี่สิบแปดเด่นหก แล้วก็เด่นหนึ่งนะคะเอ่อฟันขอฟันที่หนึ่งนะคะพี่น้องสายลูดสายวิ่งวิ่งได้ลูดได้นะคะหกกับหนึ่ง ใครชอบตัวไหนก็ลูดตัวนั้นวิ่งตัวนั้นเนาะส่วนตัวเจาะ หนึ่งหกพี่น้อง วันนี้ขอให้เจาะเข้าเด้อตัวเด่นตัว ฟันมาแล้วขอให้เจาะเข้านะคะพี่น้องให้พี่ๆ เอฟ ซี เนาะมีโชคมีลาภด้วย ให้ตัวเด่นมาสองวันแล้วเจาะไม่เข้าพี่น้องเอ้ยต้องขอโทษขออภัยอ่ะงวดนี้ ขอให้มา ส่วนหลัก หลักหกก็จะเป็น หกสองนะคะพี่น้องหกสอง หกเจ็ด หกสาม หกห้าอ่ะเรามาลงกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะงวดนี้ ตัวเด่นมาแล้วตัวเจาะก็น่าจะมา หกหนึ่งหก หกหนึ่งสาม หนึ่งหกเจ็ดอ่าเดี๋ยวมาดูตัวที่สาวโอนจะเน้นให้เนาะ สาวโอนเน้นให้ หนึ่งหกนะคะพี่น้อง หนึ่งสาม หกเจ็ด หกห้า สามตัวก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะพี่น้องอ่ะใครชอบก็ตามไม่ชอบผ่านนะคะพี่น้องให้เป็นเพียงแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเนาะถ้าใครไม่ชอบตัวที่สาวโอนเจาะให้นี่สามารถเอาไปวิ่งไปรูดได้นะคะหกกับหนึ่งเนาะ สำหรับใครไม่ชอบตัวที่สาวโอนเน้นให้นะคะตัวที่สาวโอนเจาะชอบหลักไหนเล่นหลักนั้นนะคะพี่น้อง เอาไปเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ สายรูดสายวิ่งอย่าลืมนะคะเข้าเกือบเกือบทุกวันนะคะพี่น้องตัวเด่นเนาะ สำหรับเอ่อฮานอยมัดรวมสามน้อยสาวออนก็มีแนวทางเพียงเท่านี้นะคะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะโชคดีร่ำรวยร่ำรวย พบเจอแต่ความสุขความเจริญนะคะก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวออนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ